สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเรานะครับผมพบกับผมบ่าวยาของเราทางช่องเด็กบ้านนอกเข้ากรุงนะครับเนาะ วันนี้ มาแกงหน่อไม้ส้มครับ แกงหน่อไม้ส้มนะพี่น้องเนาะแล้วก็ แกงผักขี้เหล็กครับใส่หมูนะครับเนี่ย แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ครับ แล้วก็เนี่ยครับ ปลาแดกบองครับ แซ่บนะครับวันนี้ ซื้อขึ้นมานะครับเนาะ ผมบ่ค่อยจะมีเวลาเฮ็ดดอกครับแนวจังซี่ ทำไปจะอยู่ บ้านครับอยู่บ้านนอกนี่ไปเฮ็ดอยู่ครับนี่จังซี่ เฮ็ดกินเองนี่ครับแล้วก็ข้าวเหนียวครับ คือเก่าครับผม เต็มติ๊บเลย หนึ่งห้าก็แล้วพี่น้องเลย เนี่ยลงคลิปสาหนึ่งเขาครับ มันฮ้อนไหมครับ เหนียวก็เลย ถือพัดลมไปเย็นได้เปิดพัดลมไว้ ไปซื้อ น้ำเห็ดกินหลายครับเพราะว่าแฟนมันอยู่น้ำนะครับ เห็ดหลายอย่างหลายก็ กินหอดแฟนเนาะอยากให้เป็นกินน้ำกันนะครับเนาะ <coughs> แนวกินดีๆกันเลย <coughs> รับหมองตกปลากับไปเบิ้งไว้เรียบร้อยครับวันนี้ เช็คไม้เช็คยังไว้เบ่แล้ว หมองตกปลาผมก็เลย หรือนัด กับหมู่กับพวกไว้นะครับเนาะวันเสาร์ครับ วันเสาร์นี่พร้อมบอกลุยแล้วครับวันเสาร์นี่ ที่แรกว่าจะไป มืออื่นนะครับเนาะ บอกหมู่ว่าสิพาลุยกันมืออื่นนะครับแต่หมู่บอกว่าวันเสาร์ครับบ่ว่างครับหมู่เน็ตโอนะครับ ไม่โรงงานผมลำพันมีเฮ็ดมิวนะหมู่ <laughs> เลิกเกิน หาโมงหาโมงเสมอนะครับเนาะ หมองรุ่นหมู่พวกกับเฮ็ดโอก็แล้วครับ ประกันเฮ็ดโอเฮ็ดหยังบ่แล้วครับ แต่เสาร์อาทิตย์หยุดพร้อมกันนะครับหยุดทั้งกัน ตกปลาครับอาทิตย์นี้ วางโครงการไปแล้วครับ มาพี่น้องมันเขาแรงกันครับผม มันนี่ก็เลยนั่งผู้เดียวก่อนแหละแฟนเนี่ย เกาขาเนาะพี่น้องเนาะบนอาทิตย์ละอาทิตย์ เขาผมอยู่ตั้งไว้ตั้งหนึ่งมันอยู่ เห็นบ่เห็นอยู่เนาะ แล้วที่พัดลมนะครับ เย็นด้วยนะเขาแข็ง มาเด้อพี่น้องเนาะ กับเขาง่ายๆครับเนี่ยกับเขาอีสานง่ายๆครับมันนี้ บริเฮ็ด กินนะครับ แดกบองครับ มันมีผักมัน เป็นแนวแซ่บๆเลยครับ แกงผักขี้เหล็กเนี่ยผมก็มักกินนะครับ อยู่บ้าน มักกินเหมือนกันครับแซ่บ อืม แซ่บอยู่ครับ ร้านเนี่ยเฮ็ดแซ่บอยู่ อืมของหอนอายหอนครับ ฮ้อน อันนี้สองวันครับเนี่ยแจกใหม่ๆครับเนี่ยผมไปยืนถาม ร้านเลย ร้านนี้คนจะ เจ้าเขาอีสานครับ ครับขนาดนั้น กินเลยกินฮอดบ้านครับ กับเขาเนี่ยเขาเหนียวเลยนะครับ ปลาแดกบอง ข้าวแลงนำกันนะครับเด้อ ลองแกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มโอ้กินฮอดที่บ้านแน่หลายขนาดได้บ้านผมเนี่ยหน่อไม้ส้ม เฮ็ดไว้ครับใส่กระปุกดองไว้ อืมอันนี้ก็แซ่บครับ เอาฮอด เอาฮอดพี่น้องเลย หนานี่หนาหน้านะครับ แกงน้ำมันสมใจไก่ มาบ้าน ดำหน้าครับ ดำหน้า มันก็เดี๋ยว จ้างนะครับ ดำหน้าจ้าง ในบ้านนะ แกงไก่ เป็นน้ำมันสมครับต้มไก่ นั่นผมหลายครับ ไก่นะครับ สามสิบกว่านะครับ ไก่ไก่บ้านครับ เป็นกะตีพร้อมครับแต่พอตีไก่นะครับอยู่เงิน บุเลี้ยง บุเลี้ยงไปตีเลยนะครับ เลี้ยงมันจะต้มครับผม เดี๋ยวต้มยำในการไม่งานพี่จ๊ะ ดำหน้าสีเขานี่นะครับน้ำหนาหน้าหนาเขาเนาะ เจ้าเขาสีเขา เอาต้มครับมีการงานครับ ว่าอยู่บ้านไม่เป็นไรมัก ไก่ตีครับแต่ว่าหันใดไก่ตีมาเลี้ยงพี่น้องเลย <laughs> หมูพ่อผมให้มากครับไก่ตี มันแพร่พันธุ์ครับ เต็มเบิดครับ เห็นเพื่อนเลย ถ้าเทียก็จะบอกว่า ขอสื่อขายพ่อของนี่ครับ แต่ซื้อไปต้ม บ้านเขาเบิดครับนั่นกิน เบิดหลายนั่นกินครับอยู่บ้าน เลือกใส่เงินพร้อมครับ กินปลาหาปลา ไก่ก็ต้มไก่ครับเบิดเบิดซื้อครับ ใส่ลูกโดดพร้อมพี่น้องเนี่ย เพชรตัวนี้ จำน้ำเนาะ แกงขี้เหล็กต้องใส่หนัง หนังงัวนะครับ แบบ เบิ่งเขาเต็มติ๊บ กูละพี่น้องเอ้ย ผมกินไปเลยเต่าบอกแล้ว แซ่บครับ สดเอาสดเอาอิ่มเลยพี่น้อง คักกิเลส โดนเสื้อกินเนี่ยแซ่บเลยแกงมันกิเลสเลย เริ่มอิ่มเลยพี่น้องเลย เผาหัก พอแล้วครับ แซ่บอยู่กันแต่ว่าปะได ผมจะมักอันนี้ มักแกงมันจะเลยเลย ถ้าอยู่บ้านพ่อผมเฮ็ด พ่อกับแม่ผมเฮ็ด ขมๆจักหน่อยครับ ต้มบ่จืดนะครับ ร้านนี้บ่ขมเลย ร้านค้าร้านค้าเขาเฮ็ดบ่ขมครับ ลูกโดดเต็มเลย ถือไปคำหนึ่งครับ มาปิ้งเป็ดครับ เรียบร้อย แน่นเอียดเลย แซ่บขนาดพี่น้อง อ๋อ มันนี่ก็เรียบร้อยนะครับ บ่เบิดนะครับ อันนี้ก็จะกินบ่เบิด เก็บไว้ก่อนครับ สำหรับที่นี้ก็ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องของเรานะครับ ที่กำลังรับชมนะครับ ก็เป็นกำลังใจ ให้กันนะครับเนาะ จะได้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ เพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเนาะ จะได้ก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะคลิปหน้า ผมจะลงยังไงพี่น้องเบิ่งว่าจะกินยังไงพี่น้องเบิ่งเนี่ยเราติดตามรับชมนะครับเนาะ ก็อย่าลืมฝากรอติดตาม อี พี หนึ่งนะครับเนาะตกป่าเนาะคลิปตกป่าเนาะ อี พี แรกนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ครับ เอาคลิปนี้พอเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว